Sinestrea rework skill ใหม่ทั้งหมดเรียกได้ว่าปรับเป็นฮีโร่ใหม่เลยก็ว่าได้ เพราะว่าลืมภาพเดิมๆที่เคยเป็นมา เดือนที่แล้วเนี่ยเราเก็บ Sinestrea เม็ดส้มแล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วพอปรับมาใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่า skill ที่มีจากการเก็บเม็ดส้มใช้อะไรไม่ได้กับการเล่นซิน patch นี้เลย เพราะมันใหม่จนงง และมันดูยากไปหมดเลย skill และผมได้ทำการทดลอง 3 เกม แล้วก็พอเข้าใจแล้วก็เลยทดสอบให้ดูหนึ่งเกมว่าหลังจากปรับ Sinestrea patch เนี้ยมันเป็นยังไง แล้วก็อยากรู้ว่าทุกคนที่ได้ลองเล่นรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า หลบ skill แล้วเราก็หลบไปหนึ่งทีเก็บ stack อึ๊บแล้วก็ปาเข้าไปแล้วปักเข้าไปนี่ไงเป็นไงซีซีอย่างแน่นเลยน้อง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่รู้ skill เลยนะ อันนี้ผมพูดเลยนะ ผมไม่รู้ skill หาอะไรบ้างเลยนะ <laughs> มันปรับมาใหม่ ไม่รู้ skill เลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เพราะฉะนั้นนี่เราในฐานะที่เป็นซินเม็ดส้มนะครับผมเราจะต้องลองทั้งสองสายเลย เราจะเริ่มจากการลองสายดาบก่อน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปงมกันแบบไม่รู้อะไรเลยนะฮะ เมมหน่อย skill 2คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ขณะใช้การโจมตีระยะประชิดแม่งเป็นเม็ดส้มที่เหมือนเริ่มเล่นใหม่เลย อุ้ย อ๋อ พอตีครบมันก็จะเปลี่ยนสี แล้วยังไง <laughs>
ไปกันเถอะ
เดือนที่แล้วกูยังเม็ดส้มอยู่เลย ตอนนี้นี่คืออะไรเนี่ย มันกูเล่นอะไรอยู่เนี่ย มันใช้ทำอะไรเนี่ย
อะไรที่เป็นของฉัน
ล็อกหัวเหรอ
ก็เป็นของคุณ เลือดของคุณ ฉันเหลือตัวคนเดียว
อ้าว warp กลับบ้านไม่ได้ด้วย
ไรบ้าง
อ้าวปุ่ม warp หายด้วย โอ้อะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีปุ่ม warp แล้วกลับบ้านยังไงอะ นี่คือการรีวิว Sinestrea เม็ดส้มจากใจ โอ้ อ๋อไอที่ ulti มันไม่ใช่ อ๋ออะไรวะเนี่ย กลับบ้านก็ไม่ได้ซินปรับใหม่ดีขึ้นไหมแต่ภาพน้องดูไม่ได้ปุ่ม warp แล้วก็ไม่มี ulti กูก็ไม่รู้อะไรเนี่ยกูก็งงไปหมดแล้ว ไอ้ปุ่ม warp กลับมาแล้ว ulti ใช้ทำอะไรครับนี่ เข้าสู่โหมดโจมตีระยะไกลก็ skill ulti ทำงานโจมตี3ครั้งอ๋อดูดเลือด
เลนมังกรของเรา
โอ้ย
ถูกโจมตี
เล่นยากอยู่นะเนี่ย เฮ้ยเชื่อมันไม่ใช่โอ้โหมัน คือมันคือตัวใหม่อ่ะเข้าใจป่ะมันโอ้โหมันปรับเอ้ยเอาไอ้เหี้ยจะ warp กลับเอ้า
เลือดอสูรผลิบาน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย กูจะ warp กลับบ้านตาแรกนี่คือถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ test ระบบ
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
แล้วมันต้องทำยังไง โอ้ย ต้องกด ulti เหรอ
เลือดของคุณ
กด skill หนึ่ง
จงเป็นของฉันซะ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่คือคนที่ได้เม็ดส้มเมื่อเดือนที่แล้วเอง กด ultimate
เสพไม่ได้หรอกนะ
อะไรวะเนี่ยทำอะไรอยู่เนี่ย โอ๊ย ทดสอบทดสอบ ว้าว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกดอันติ
ของเราถูกโจมตี
แล้วก็ปา skill หนึ่ง
เป็นของฉันซะ
มันกระแทกแล้วก็ตี ปึ๊บ
เลือดของ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ เล่นซินเนเทียมาทั้งชีวิต ไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆตอนนี้ ปาใส่ครับ กด
เลือดของคุณ
ก็ตีไกลอ๋อ
จงเป็นของฉันซะ
ปึ๊บ ปาปั๊บ เฮ้ย กาลีน่านี่แม่งหลายทีอ้าวแล้วกูจะกลับบ้านยังไงกูต้องเดินเหรอแล้วยังไง <laughs> อย่าตีเลี้ยง passive มันจะกลับบ้านไม่ได้โอ้ยมันอะไรเนี่ยมันใครคิดเนี่ย แต่ปัญหาที่เห็นตอนนี้คือ
อยากมาด้วยกันไหม
เรื่อง sustain มันไม่ดีเหมือนเดิมแล้ว มันขังแบบโอเมนน่ะ แล้วทำไงมันถึงขังอ่ะ
ปฏิเสธไม่ได้
ปึ๊บ โอ้ยมันต้องยังไงวะเนี่ยกูงงทำไมมันขังเดี๋ยวมันก็ไม่ขังวะ ทำไมเมื่อกี้มันขังเมื่อกี้พยายามปามันก็ไม่ขังอะมันขังยังไงวะ มันต้องติดกำแพงอ๋อ เออกำลังคิดอยู่ไม่งั้นแม่งก็ขังน่าเกลียดเกิน ตอนกูมีเม็ดดาซี่มึงก็ปรับดาซี่ที เดือนที่แล้วกูเพิ่งมีเม็ดส้มซิน
ปฏิเสธ
แล้วมึงก็ปรับซินกูอีกแล้วโอ๊ยอะไรวะเนี่ยกูต้องทำยังไงเนี่ยอันนี้ใช้ยังไง พลังเสียงที่50หลังจากนั้นในช่วงสั้นๆจะสร้างความเสียหายกายภาพสตันรอบๆระหว่างนี้จะไม่ถูกโจมตีและทุกครั้งที่ไม่จบที่โจมตีโดนฮีโร่1ตัวจะฟื้นฟูอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีขึ้น เปิด ulti วิ่งเข้าไป
เลือดของคุณ
หวดหวด
จงเป็นของฉันซะ
หวดหวดหวด ตีทีละ700ปาปุ๊บ
ของคุณ
อะไร
มันกำลังระอุ
ป้อมในของเรา
อะไร
ถูกโจมตี
เลือดอสูรผลิบาน
โอ้ จะวาร์ปกลับไอ้เหี้ยกดอีกแล้ว โอ้ ต้องยืนรอกลับบ้านเนี่ยฮีโร่เหี้ยเนี่ยฮีโร่อะไรต้องมายืนรอกลับบ้านเนี่ย อย่างนี้เวลาบวกรูเล็กๆนี่น่ากลัวนะเนี่ย
กัน
เนี่ยรูเล็กๆนี้ต้องเดิน ปึ๊บขังอ้าวชิบหายแล้ว
เลือดของคุณ
หลบ
จงเป็นของฉันซะ
เกี่ยวเด้ง ได้ยังไง มันบวกยังไงวะตัวมันเนี่ย ใจเย็นๆนี่คือวิธี ฝึกเรียนรู้ของผมเองเราต้องมาฝึกในแรงครับเราดูคร่าวๆมาแล้วก็ฝึกในแรงเลยนะฮะอย่าถามว่ามาเล่นยังไงมึงดูสกอร์กูที่มึงยังจะถามกูอีกเหรอขอเวลา3เกมรู้เรื่อง กด ulti
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ปึ๊บ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยม stun นี่ไงเข้ากำแพงไปไงโคตรเท่ แล้วกด
เลือดอสูรผลิบาน
บัตรดีชั่ว สูดเลือด 50% ตามตัวที่โดด เฮ้ยไม่ถึง50กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ แล้วก็ warp กลับไม่ได้ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่าฮะ เฮ้ย กด ultimate โอ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ปึ๊บโอ้ยโอ้ย ขอเวลา3เกม แหมจริงๆเลยเชียร์ อย่า report กูนะมาด้วยกันนะ เรากด5ดีกว่ากด3ไม่โดน report ชัวร์ โอ้โหเชี่ยโดนชัวร์ทางนี้ และนี่คือ First Impression สำหรับคนที่เป็นซินเนเทียเม็ดส้มนะครับกับซินเนเทีย Rework patch ใหม่ฮะ ที่เพิ่งปรับมาเลยต้องบอกว่าจากตาแรกที่เราไม่รู้อะไรเลยก็ใช้คำว่าเสน่ห์ของซินเนเทียมันหายไปอ่ะเสน่ห์มันหายไปอ่ะ และนี่คือตาที่2เมื่อกี้17ตานี้ขอสัก15สวยๆ ไม่เข้าใจ skill 2มากๆเลยว่ะใครก็ได้อธิบายกูทีกูอ่านแล้วกูก็งง ฟาดฟันไปที่ทางวงกว้าง หรือก็ได้เท่านี้ก็คือเมื่อกี้ก็คือสุดแล้วคือตี damage คิว 700นี่เหรอแค่นี้เหรอ <laughs> โดนมึงต้องสยองกับกูบ้าง
เลือดของคุณ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันต้องปรับตัวนิดนึงเพราะมันไม่มีดูดเลือดแล้วนะครับ กด ulti
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ก็ตีตีตี ก็ปา
อะไรที่เป็นของฉัน
ตีตี มึงเอาเม็ดส้มคืนไปเหอะจริงๆถ้ามึงทำกับกูอย่างเงี้ย <laughs> ตัวมันเก่งเดี๋ยวแป๊บนึงดิใช้เวลาน้อง
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้ว
แล้วก็ปาออกไป
ปีศาจ
มันต้องมีประโยชน์สักอย่างหนึ่งอะแต่ยังมองไม่เห็นประโยชน์มันเลยอะตอนเนี้ย กด ulti
เลือดของคุณ
ตีตีแล้วปาเข้าไปอัดกำแพงอ้าวชิบหายแล้วดิ
ของฉันซะ มันกำลังระอุ
อ๋อ skill 2เวลาไม่มีอะไรเราก็สามารถ ปาดได้เป็นเหมือนซูเปอร์แมน
ไปกันเถอะ
เนี่ยมันปาดได้ อ๋อ แล้วพอเราเก็บ stack ครบ มันก็จะแรง2เท่าเป็น800อ๋อ
มันกำลังระอุ
อันนี้เอง เห็นปะเนี่ย2ตาเรารู้2 skill แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราเป็นใช้ ulti เป็นอีกทีนึงก็จบละเกมแรกเราใช้ skill 1เป็นแล้ว
ไร้ทาง
ก็คือเวลา skill 1แล้วก็เก็บปุ๊บแล้วก็ปามันก็จะขังแบบนี้ขังได้ทั้ง creep ทั้งคนเลยนะ โคตรดี
ป้อมเลน
ตอนเป็นตี
ถูกโจมตี
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
นี่ขัง เป็นไงน้อง ช็อตนี้เอาไปลง TikTok ลงช็อตเดียวพอขังไงน้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เป็นแล้ว 2 ตา อันนี้ ก็ขัง อ๋อมันเป็นเส้นตรง ไง ไม่ต้องเอาตัวเข้าไป
เลือดของคุณ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เป็นอมตะ ลดเลือดครึ่งหนึ่ง ก็วิ่งออกมา ยื้อเริ่มมีทรงเริ่มมีทรง เนี่ยปุ๊บ เก็บ stack
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็แค่เล็ง ก็ยิงมันเข้าไปอย่างนี้อ๋อโอ้ย
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ยิงเข้าไป โอ้ย ท้อ <laughs> กูท้อแล้วเนี่ย วิ่งมา gank กด ultimate ตีไกล ปึ๊บปึ๊บ
เป็นของฉันซะ
อ่ะลืมว่าใช้ skill 2ได้ มันยังใช้ความเคยชินอยู่ ulti เหมือน ulti ปลาไหลอ่ะ วิโอ้โหขังไม่โดน
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ขังไปดิ เรียบร้อย
จงเป็นของฉันซะ
นี่ไงปลาติดขังไงโคตรดีโคตรดีแล้วก็ skill 2ปาด ปึ๊บ ยอดเลย แต่ว่าไม่โอเคอย่างหนึ่งคือไอ้ warp เนี่ยไม่เข้าใจทำไมต้องมายืนรอเพื่อ ทำไมไม่ไปเพิ่ม อีกปุ่มหนึ่งป่ะเนี่ย มันน่าจะ bug มั้งถ้าอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะมีฮีโร่ตัวไหนที่จะ warp กลับบ้านต้องมายืนรออย่างนี้
ของขวัญเดียวที่ฉันมอบให้คุณ
คือถ้า passive เด้งไม่มี warp กลับอย่างนี้หรออะไรวะหลักการอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยเนี่ย warp กลับไม่ได้อ่ะได้ไง ตายง่ายมากเลย warp นี่ผมว่า bug ชัวร์เดี๋ยวมันต้องแก้มันไม่น่าใช่ กด ulti ตีตีเป็นไงตีสู้ตีสู้กด skill 2ตอนนี้นะผ่านไป2เกม ผมรู้สึกว่ามันต้อง combo เอาแบบง่ายๆนะมันต้องกด ulti เพื่อตีไก่แล้วก็ตีไวๆแล้วก็หาจังหวะกด skill 1ขังให้ได้แล้วเราจะตีฟรีแล้วก็พอเรามี skill 2ใช่ไหมก็จะเป็น damage ตอนนี้ผมกำลังหาเหตุผลให้กับตัวเองว่า
จำกัด
ทำไมเราต้องเล่นซิน มันต้องมีข้อดีอย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราเจอตัวแท้งเราจะหยิบซินมาใช่ไหมแต่ตอนนี้ถ้าซินมันปรับมาเป็นอย่างเงี้ยเราจะเลือกมันมาเล่นตอนไหน เฮ้ยอ้าวเชี่ย
ปฏิเสธ
โอ้ยตะกี้17นี่ก็17อีกแล้ว
ขีดจำกัด
นี่ดูนะเวลาแก๊งเวลาบวกกด ultimate เข้าไป
เลือดของคุณ
ปึ๊บ แล้วก็ปามันเข้ากำแพงแล้วก็ใช้
จงเป็นของฉันซะ
skill 2ปึ๊บ
ของ
ไม่เป็นไรน้อง ทุกเกมคือการเรียนรู้นะครับ ตอนนี้เราผ่านไป2เกมแล้วเกมแรกเราใช้ skill 1เข้าใจละ ตอนนี้ผมเข้าใจ skill 2แล้วใช้ skill 1ได้แม่นขึ้นนะครับอีกเกมหนึ่งขออีกเกมหนึ่งแล้วเกมที่4ผมจะเก่งละจากตะกี้17เป็น18อยากเติมเกมจัดไปที่นี่เลย JunebikoShop จะเกมมือถือเกมไหนเขาก็มีหมดถูกกว่าเติมเองเติมเร็วบริการดีรีวิวแน่นไม่โกงไม่โยนไม่คามุยแน่นอนเพราะเขาจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย 100% ทักเพจได้เลยที่ JunebikoShop หรือ add Line JunebikoShop มาฝากด้วยนะ ไปครับนี่คือตาที่3จาก17 18และตานี้จะจบที่เท่าไหร่ ปา skill 1อัด แล้วก็ปา skill 2 แล้วปา
อะไรที่เป็นของฉัน
skill โอ้ย
ก็เป็นของคุณเช่นกัน
skill 2นี่ใช้ได้2รอบ คือถ้า passive มันหมด ไอ้ที่ตีไกลหมดปุ๊บ skill 2ก็จะ
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
reset เลย เอ้ยไม่ได้ reset สิมันจะเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่ง เรียนรู้น้องคนเราต้องเรียนรู้ครับ
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
มาละ
ตอนนี้
สวยละ
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดแล้วปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
เอาละครับ fight นี้ได้บวกกด ultimate อัดเข้าไป โอ้ยกลับป้อมไม่ได้ skill 2นี่ไง กูบอกแล้วว่ากูเรียนรู้ กูเป็นคนเรียนรู้ไว
คุณเช่นกัน
แต่กูต้องไอ้โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้ย มันตีไม่ดูดอะดิ
ของคุณ
กด ulti ซอยซอย
จงเป็นของฉันซะ
ซอยครับผม ปา skill อัดกำแพง skill 2 ทีนึงสไลด์
อะไรที่เป็น
นี่ไง นี่ไงมึงโดนกูแล้ว
คุณเช่นกัน
ไอ้แม่งรู้ว่ากูเม็ดส้มเว้ย
อะไรที่เป็นของ
นี่มาแล้วน้อง นี่ไง กด ulti
เลือดของคุณ
ปาเข้าไป
จงเป็นของฉันซะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเจ็บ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  ใจเย็นนะจ๊ะ เก็บ stack กับ creep ก่อนครับ แล้วพุ่งไปป่า โอ้โหเอ้ย กำลังจะเท่เลย พุ่งไปปาใส่รอเลี้ยวได้ kill แต่โดนป้อมตีตาย เก็บ stack ก่อนนะเก็บ stack ก่อน
ปีศาจ
มีคนมาแล้วใช้ skill 1ปึ๊บ
ฆ่ากัน
อัดเข้าไปเอ้ย ไม่โดน
เลือดของคุณ
ปึ๊บ นี่ไง
เป็นของฉันซะ
มาแล้ว กด skill 2เก็บ stack ปึ๊บ อัดเข้ากำแพง ล็อก โอ้ย มันติดโหมันกันทีซีแล้วก็ skill 2
อะไรที่เป็นของฉัน
ปึ๊บ
ก็เป็นของคุณเช่นกัน
โอ้ยโอ้ย
อะไรที่เป็นของฉันก็เป็นของคุณเช่นกัน
ดูครับ ป้อมใน กด ultimate แล้วซอย
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
แปกปอกแปกปอกแปกโอ้โห โอ้โหป่าสู้ ลืมกด passive แหละนี่ เพื่อนเอาให้ เพื่อนเอาให้ ได้ชนะแรก
ตัวคนเดียว
มาละ
ไร้บ้าน
อันนี้ไม่น่าชนะเพราะซินนะชนะเพราะไอ้ไฮยาเตะขี้โกง
ไร้ทางสู้
มีตัวขี้โกงอยู่ในทีมอ่ะ เป็นละ เป็นละ แล้วก็ passive ไอ้ตรง warp ก็คือถ้าเรากดแล้วมันโดนหลายตัว ทุกหนึ่งตัวมันก็จะดูดเลือด แล้วก็ในวงก็ติด stun ด้วย ถ้าเลือกช็อตใช้ได้ดีก็น่าจะได้อยู่ ดูมีทรงขึ้นไฮยาเตะขี้โกงเกินครับ ไม่ว่าตัวอะไรจะปรับมา อย่าลืมแบนไฮยาเตะด้วยนะครับ ตานี้มันไม่แบนไฮยาเตะ อ่ะ อันนี้เอาจริงละ ไม่มีคอนเทนต์ละ จะมาอ้างว่าไม่รู้ skill ไม่ได้แล้ว เพราะ3ตาละ เมื่อกี้เนี่ย ถ้าเปรียบเสมือนการเรียนเหมือนเรากำลังนั่งเรียนอยู่ว่าทำอะไรได้เรียนยังไง อันนี้ทำยังไง เหมือนทำโจทย์อยู่ อันนี้คือสอบละ หรือป่า
เลือดของคุณ
แล้วเราก็ตีครบ stack ปุ๊บ
มันกำลังระอุ
skill 2ก็จะกดได้แรง แรงกว่าตอนไม่มี passive
ตอนนี้
แล้วก็กลับมาปาด
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
แค่นี้ แล้วก็ skill skill 1ปาปุ๊บ นี่ล็อกแบบโอเมน แล้วก็ skill ไป
อะไรที่เป็นของฉัน
คือ skill มีกดไปเลยเพราะมันไม่ได้ใช้
ก็เป็นของคุณเช่นกัน
mana ไม่ใช้อะไรอยู่แล้ว ปาด
เลือดของคุณ มันกำลังระอุ
ปา เพื่อเรามาเราเก็บ stack กับ creep ก่อน
ฉันเคยมีครอบครัว
ปา นี่ขังเห็นปะขังขัง ปึ๊บขังขัง ตีเก็บ stack ปึ๊บรอมันก่อนปึ๊บ ขัง เข้ากำแพงเอ้ยไม่ติด ปาด skill 2ชอบลืมกด skill อ่ะมันยังไม่ชินอ่ะจริงๆมันกดได้กดเลยนะ skill 2เนี่ย
อะไรที่
แล้วตีก็เป็นสีเหลือง ปึ๊บ กด ulti แล้วตีครับ
เลือดของคุณ
ปาเข้าไปในกำแพงกด
จงเป็นของฉันซะ
skill 2ตีตีตีครับผม ปึ๊บตีตีกด passive หลบไปหนึ่งที
เลือดอสูรอีกบาน
stun หมู่แล้วดูดเลือดกลับปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นไงเป็นไงมีทรงมีทรง โอเค อัดกำแพงขังเป็นไงน้องแล้วปา
อะไรที่เป็นของฉัน
skill 2 ปา skill 1 ปึ๊บ
ก็เป็นของคุณเช่นกัน
กดตีหวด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 นี่ไง skill 2เป็นหมู่
อะไรที่เป็นของฉัน
นี่ไงเป็นไง เหี้ยมีทรง
ก็เป็นของคุณเช่นกัน
มีทรง กด ulti แล้วตีครับผม
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ อยากมาด้วยกันไหม
กด ulti แล้วซอยครับผม
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ
ulti จะตีเร็วซอยซอยซอย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปา
เลือดของคุณ
อย่าลืมนะครับผมโอ๊ย กด ultimate แล้วปาอัดกำแพงกด passive หลบไปก่อน ปึ๊บมันหลบ skill แล้วเราก็หลบไปหนึ่งทีเก็บ stack ปึ๊บแล้วก็ปาเข้าไปแล้วปักเข้าไปนี่ไงเป็นไงซีซีอย่างแน่นเลยน้อง ปึ๊บ ยา มันไม่มีวิ่งไวแล้วว่า passive อ๋อเฮ้อ ฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ตอนนี้
โอ้ถ้ามันไม่ต้องเก็บ stack แล้วมันสไลด์ไปได้เลยนี่มันจะเก่งนะเนี่ย
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ
เก็บมันเลยยากขึ้นนิดนึงเลยอ่ะ โอ้ย ถ่ายแบบคมๆ โอ้แล้วไอ้ passive ที่มันแบบ
ปีศาจ
ตีเลือดน้อยตีแรงอะไรพวกนี้ก็หายไปหมดเลยเนี่ย
ฆ่ากันเอง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือตอนแรกผมกะว่ามันน่าจะแบบ หายตัวได้แล้วก็รอปลาอัดกำแพงอะไรเงี้ยเนี่ยมันยังหายตัวเหมือนเดิมนะแต่ถ้าจะอัดกำแพงมันก็อัดไม่ได้มันต้องมี stack ก่อน กด ulti จึ๊บ
เลือดของคุณ
ซอยไป
จงเป็นของฉันซะ
แล้วปาครับผมล็อกขังอยู่ แล้วก็ปา
เลือดของ
skill โอ้ยลืมว่ามันต้องปา skill เมื่อกี้จริงๆขังสวยแล้วแต่ลืมปา
อะไรที่
ขังนั่นน่ะโดนนั่นน่ะได้ไงบ้าถู
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ตีป้อมไม่แตกก่อน
เลือดอสูรผลิบาน
ไกลจัด โอ้ย โอ้ยมันจะเก่งยังไงเนี่ย <laughs> มันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ว่ะมันก็นิดนึงมันเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ปึ๊บ
เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปาอัดกำแพงขังครับผมปา skill สอง
อะไรที่เป็นของ
ปาดไปหนึ่งทีปึ๊บหวดหวดหวดนี่ไงโดนไปดิ มาแล้วน้องปา skill ไป
อะไรที่เป็น
นี้
ปีศาจ
แล้วก็ตอนนี้ไอ้ข้อเสียเห็นชัดๆเลยนะ ตอนมันยิงเนี่ยดูนะมันยืนชาร์จด้วยนะ ดูดิมันชาร์จนานอยู่อ่ะ
เป็นของคุณเช่นกัน
วิหนึ่งอ่ะยืนชาร์จ skill อ่ะ มันไม่ได้พุ่งแล้วปล่อยเลยนะมันยืนง้างด้วย
เลือดของคุณ
ลืมอีกแล้ว
มันกำลังเลือดของคุณ
ซอยซอยปา skill สองไป
จงเป็นของฉันซะ
ปึ๊บ ซอยซอย เป็นตัว skill มันไม่ใช่ตัวตีไปแล้วอะทุกคนมันเป็นตัว skill เนี่ยแล้วจะผมจะตียังไงช็อตเนี้ยถ้ามัน เล่นยาก
ปีศาจ ฆ่ากันเอง
เนี่ยอย่างช็อตตะเกียถ้าเราจะตีเราต้องทำยังไงอ่ะมันตีไม่ได้มันต้องเอาตัวเข้าไปตีใกล้ๆเพื่อเก็บ stack มันจะทำยังไงมันจะเก็บยังไงอย่างเมื่อกี้แปลว่า ulti นี่คือถ้าใช้แบบหมดก็ยากเลยหมดปุ๊บนี่เน่าเลยตัวมันเน่าเลยคือแปลว่า ulti อะสำคัญจัดเลย ulti นี่คือโคตรสำคัญเลยถ้าไม่มีก็คือตัวเป็น creep เลย skill หนึ่งนี่เอาไป8คะแนน skill สองง้างขนาดนี้
เหลือตัวคนเดียว
ติดลบไปเลย กด ulti
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ
ตีตีกด skill สองแล้วตี เนี่ยเราไม่มี passive แล้วมัน
เลือดของคุณ มันกำลัง
ตัวมันไอ้เหี้ยตัวมันก่ำวะน้อง ตัวมัน ดูช็อตนี้ ปึ๊บ เนี่ยอ้าว stack กูหมดอีก
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ
ปา skill ปึ๊บมัน stun อ่ะ มันเป็นตัวโคตร combo เลยมัน ต้องมีอันนี้ คือมันดูหยุดง่ายอ่ะมันดูแก้ง่ายผมว่ามันดูแก้ง่าย
เลือดของคุณ
รวมตัว
ปฏิเสธไม่ได้หรอก
ปาอัดกำแพงกด skill 2โอ้ยตีเบาแท้
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ตีเบาอยู่ด้านนี้โอ้ย
You have been defeated.
ยินวะมันด่าใครวะ สเต็ปอย่างลาบคอกเกาะลูกเพจขึ้นมันรู้จักกูได้ไงวะ มันจะรู้ได้ไงว่าเป็นใครกูชื่อตะอาเนี่ยนะมันด่ากูเหรอ ทุกคนดูออกแล้วว่าคุณเจอกดเจอใคร
เลือดของคุณ จงเป็นของฉันซะ
นี่ไงคิวด้วย skill 2ปึ๊บโอ้ยมัน passive อะมัน พุทกด passive stun 2ตัวแล้วหวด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  skill 1โอ้ skill 2โอ้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อะไรครับเนี่ยใช่ ตัวนี้ต้องกด ทุกอย่างเวลาบวกต้องกดดีๆอ่ะ ถ้าเล่นถ้ามือไวๆจังหวะดีน่าจะมันก็คงดีกว่านี้แหละ ได้แต่ผมคิดว่ามันต้องเล่นสายคีแหละอันนี้ผมรู้สึกได้ว่ามันต้องเป็นสายคี เพราะว่าซินเนเทียเมื่อก่อนเขาไม่เล่นสายคีกันเพราะว่า skill 2มันเป็น ปลาปกปักปกปัก
เราเชื่อมสัมพันธ์แห่ง
ตัวมันตี dark ไวเอ้ย อ๋อจบบ้านเลยเหรอ โอ้น้อง มันจะอมจบไปเหรอก็ได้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  โอ้ยเชี่ยละ creep เหลือแค่นั้น โอ้แล้วเหลือซาก creep กูว่าไปตายช็อตนี้ ใจนะ ใจมีจิต ใจมาก thank you กูว่าแล้ว กูก็คิดอยู่แล้วการที่เราทำอะไรที่มัน ซื่อตรงเกินไปอ่ะเข้าใจปะ มึงซื่อเกินอ่ะมึงเจตนามึงแบบคือมึงไม่มีเหลี่ยมไม่มีเชิงไม่มีอะไรเลย แล้วที่สำคัญเลยนะไม่ว่าตัวอะไรจะปรับมามึงอย่าลืมแบนไฮยาเตะด้วยสิครับน้อง โอ้ย เรียบร้อยสรุปว่าเราสอบตกนะครับ ซ้อมมา3เกมตาที่4สอบตกนะฮะต่อให้เมื่อกี้มันไม่มากันนะไอ้คีปแม่งเหลือเลือดอยู่กระปิ๋งหนึ่งมันก็ไม่รอดอยู่ดีนะอมจบ ช็อตอมจบยืนยันคำเดิมนะครับว่าเดือนที่แล้วยังเป็นซีเนเทียเม็ดส้มอยู่นะฮะ